สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายวิชาเทคโนโลยีกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สัปดาห์ที่ ยี่สิบหก นี้นะคะ เราขึ้นเรื่องใหม่นะคะ ซึ่งไม่เกี่ยวกับในหนังสือแล้วนะคะ ในหนังสือกับแบบฝึกหัดคุณครูได้สอนไปจบเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมด เก้า บท เรายังมีเวลาเหลืออยู่นะคะ คุณครูก็เพิ่มเติมเนื้อหาเข้ามาให้ ซึ่งเป็นเนื้อหาของรายวิชาคอมพิวเตอร์ของนักเรียนชั้นป หนึ่งนะคะ สัปดาห์ที่ ยี่สิบหก นี้นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องรู้จักข้อมูลและแหล่งข้อมูลที่อยู่ใกล้ตัวค่ะ อ่า ความหมายของข้อมูลนะคะ ข้อมูลหรือว่า Data หมายถึงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะ เป็นความจริงที่เกี่ยวข้องกับคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่นะคะ หรือเหตุการณ์ต่างๆ อ่ายกตัวอย่างเช่นนะคะ พระอาทิตย์ ดอกไม้ ครอบครัวของเรา แปรงสีฟัน ดอกไม้นะคะ อะไรก็ตามนะคะ ที่อยู่รอบๆตัวเรา เราจะเรียกว่าข้อมูลนั่นเองค่ะ การรับรู้ข้อมูลนะคะ เราสามารถรับรู้ข้อมูลได้อย่างไร อ่า โลกของเรานะคะ เต็มไปด้วยข้อมูลมากมาย จากสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรา สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรานะคะ อาจจะเป็นสัญลักษณ์ เป็นข้อความ เป็นรูปภาพ เป็นตัวเลขนะคะ เป็นหนังสือ ราคาสินค้า ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ที่นักเรียนเคยเห็น เคยผ่านมา เราเรียกว่าข้อมูลค่ะ อ่า ทีนี้มาดูต่อนะคะ เราสามารถรับรู้ข้อมูลต่างๆที่เราสนใจได้จากอะไรบ้างนะคะ ได้จากอวัยวะรับสัมผัสทั้งห้าค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยตา หู จมูก ลิ้น และผิวหนังนะคะ อวัยวะรับสัมผัสต่างๆนี้นะคะ จะทำหน้าที่แตกต่างกันไป เช่น ตานะคะ สามารถทำให้เรามองเห็นได้ใช่ไหมคะ หูได้ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงคุณครูพูด ได้ยินเสียงร้องเพลง อ่า นะคะ จมูกได้รับกลิ่นต่างๆนะคะ ปาก การพูดคุย ซักถาม รวมไปถึงมือของเรานะคะ ได้รับสัมผัสอากาศร้อนเย็น อ่า อันนี้เรา ได้ประสาทสัมผัสทั้งห้ามาเพื่อรับรู้ข้อมูลที่เราสนใจค่ะ ต่อไปแหล่งข้อมูลนะคะ แหล่งข้อมูลคืออะไร คือแหล่งที่บรรจุเนื้อหาหรือเรื่องราวต่างๆที่เราสามารถค้นคว้าได้ เรียนรู้ได้นะคะ ตามที่เราต้องการ แหล่งข้อมูลเนี่ยมีอยู่มากมายรอบตัวเรา อยู่ที่ว่าเราจะสังเกตหรือเปล่า แล้วก็ให้ความสนใจหรือเปล่านะคะ อันที่หนึ่งเลยที่เราได้รับข้อมูลทุกๆเช้าเลยใช่ไหมคะ บางบ้านก็จะเปิดข่าวสารผ่านโทรทัศน์ อันนี้ก็เป็นแหล่งข้อมูลอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เราได้รู้ข้อมูลมีทั้งภาพ มีทั้งเสียง มีภาพเคลื่อนไหวให้เราได้รับข้อมูลข่าวสารต่างๆ อันที่สองนะคะ วิทยุ อ่า อันนี้ก็เป็นแหล่งข้อมูลเหมือนกัน แต่เราได้รับข้อมูลเป็นเสียงนั่นเองค่ะ อีกอันนึงนะคะ หนังสือพิมพ์ วารสาร นิตยสาร อ่า บทพิมพ์ต่างๆนะคะ บทความต่างๆจากเว็บไซต์ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งข้อมูลเหมือนกันนะคะ รับรู้ผ่านการมองเห็น ผ่านการอ่านใช่ไหมคะ ก็เป็นแหล่งข้อมูลได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ บุคคลนะคะ บุคคลก็ถือว่าเป็นแหล่งข้อมูลนะคะ ได้เหมือนกัน บุคคลที่มีความรู้ความสามารถนะคะ มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเนี่ย ก็สามารถให้เราสืบค้นหรือว่าค้นหาข้อมูลได้เช่นเดียวกันนะคะ เช่นถ้าเราอยากทราบวิธีการปลูกข้าวนะคะ เราก็ต้องเรียนรู้จากชาวนาใช่ไหมคะ หรือหากสนใจการวาดรูป เราก็ต้องเรียนรู้จากคุณครูศิลปะใช่ไหมคะ ถ้าเราอยากรู้เกี่ยวกับการตกปลา เราก็ต้องเรียนรู้กับชาวประมงใช่ไหมคะ เพราะว่าแต่ละบุคคลเนี่ยก็จะมีความรู้ความสามารถในแต่ละด้านที่แตกต่างกันออกไป เราสามารถ ค้นหาข้อมูลได้จากบุคคลต่างๆได้ตามความที่เราสนใจได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ สื่อสิ่งพิมพ์นะคะ สื่อสิ่งพิมพ์ก็เป็นแหล่งข้อมูลที่ทำมาจากกระดาษเนาะ หรือว่าวัสดุอื่นๆก็ได้นะคะ มีการพิมพ์ตัวอักษร ถ่ายทอดข้อมูลไปยังผู้อ่านนะคะ เช่นหนังสือเรียน หนังสือพิมพ์นะคะ นิตยสาร วารสาร ใบปลิว แผ่นพับ หรือว่าฉลากยานะคะ อย่างฉลากยาเนี่ยก็จะบอกข้อมูลกับเราเลยว่าเราควรจะรับประทานกี่เม็ด กินเวลาไหน แก้โรคอะไรใช่ไหมคะ อ่า สื่อสิ่งพิมพ์เหล่านี้ก็เป็นแหล่งข้อมูลให้กับเราได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะ สถานที่และสิ่งแวดล้อม อ่า สถานที่และสิ่งแวดล้อมเป็นแหล่งข้อมูลที่เราต้องค้นหาความรู้และความรู้ด้วยตนเองนะคะ เพื่อที่เราจะได้นำข้อมูลเหล่านี้มาพิจารณาหรือนำมาต่อยอดทำสิ่งต่างๆต่อไปนะคะ สถานที่และสิ่งแวดล้อมนี้มีอะไรบ้าง เช่น ห้องสมุด พิพิธภัณฑ์ สวนสาธารณะนะคะ อ่า รวมไปถึง แหล่งเรียนรู้ต่างๆ อาจจะเป็นสถาบันวิทยาศาสตร์ก็ได้นะคะ สถานที่เหล่านี้ก็เก็บรวบรวมข้อมูลที่เราต้องการค้นหาไว้ให้มากมายเลยค่ะ เทคโนโลยีนะคะก็เป็นแหล่งข้อมูลที่กว้างขวางและทันสมัยอีกหนึ่งอย่างนะคะทำให้เราสามารถรับรู้ข้อมูลข่าวสารได้อย่างรวดเร็ว เช่น โทรทัศน์ วิทยุนะคะ ระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต สมาร์ทโฟนใช่ไหมคะ ที่ตอนนี้เด็กๆมีกันอยู่เนาะ เราก็สามารถใช้เทคโนโลยีนะคะในการค้นหาความรู้ได้เช่นเดียวกัน ทันสมัยด้วย ถ้าสมมตินักเรียนอยู่บ้าน นักเรียนอยากรู้ เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เรื่องของดินใช่ไหมคะ ที่เราเคยเรียนกันไป เราอยากรู้แต่เราไม่สามารถมาห้องสมุดได้ แต่เราสามารถสืบค้นผ่านสมาร์ทโฟนได้ผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะคะ อ่า ต่อไปอ่าครูก็มีคำถามชวนคิดนิดนึงนะคะ ให้นักเรียน ช่วยกันตอบนะ ว่าข้อมูลคืออะไรนะคะอ่านักเรียนลองหยุดคลิปแล้วลองตอบคำถามดูสิคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่าข้อมูลนะคะ คือสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา เช่น คน สัตว์ สิ่งของ หรือว่าสถานที่นะคะ แล้วแหล่งข้อมูลล่ะคะ แหล่งข้อมูลคืออะไร จำได้ไหมคะ เมื่อกี้คุณครูได้บอกไปแล้วเนาะ แหล่งข้อมูลก็คือแหล่งที่บรรจุเนื้อหาหรือเรื่องราวต่างๆนะคะ ที่เราสามารถค้นหาสืบค้นได้นะคะ เราจะหาข้อมูลได้จากแหล่งข้อมูลใดบ้างคะ อ่าครูบอกไปแล้วนะ ได้จากบุคคล ได้จากสื่อสิ่งพิมพ์ หรือว่าสถานที่ต่างๆ รวมไปถึงเทคโนโลยีนะคะ อันนี้ก็เป็นแหล่งข้อมูลที่เราสามารถสืบค้นได้นั่นเองค่ะ อ่าสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ครูก็มีแบบทดสอบหลังเรียนนิดนึงนะคะ โดยให้นักเรียนวาดรูปอวัยวะรับสัมผัสทั้งห้า นะคะ พร้อมกับอธิบายลงมาในสมุดนะ สมุดเล่มสีฟ้าของวิชาครูนะคะอ่าให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะ แล้วก็ระบุไปด้วยว่าเรียนออนไลน์วันที่เท่าไหร่นะคะอ่าโจทย์นักเรียนจะเขียนก็ได้นะ ไม่เขียนก็ได้ อันนี้ครูไม่ว่านะคะ นี่เลยค่ะ นักเรียนก็วาดรูป นะคะ อวัยวะรับสัมผัสทั้งห้าลงไปเลย วาดให้สวยเลยนะคะ แล้วก็ระบายสี แล้วก็เขียนมาด้วยนะว่าหูเนี่ยใช้ทำอะไรอ่ารับฟังเสียง จมูกได้รับกลิ่นนะคะ ปากได้พูดคุยซักถาม มือได้รับการสัมผัส ตาได้รับการมองเห็นนะคะ เราสามารถรับข้อมูลได้จากอวัยวะรับสัมผัสทั้งห้า แบบนี้เลยนะคะ ลงมาในสมุดนะถ่ายรูปค่ะ ส่งมาได้ที่ ไลน์ Official เดิมของครูเลยนะคะ ส่วนใครที่ต้องการติดตามงานย้อนหลังนะคะ ให้นักเรียนกลับไปดูได้ในช่อง YouTube ของครูเลยนะคะ ครูจะใส่ไว้ให้ทุกๆ playlist เลยทุกๆสัปดาห์นะคะ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ